างไหนมันก็แล้วแต่ตามสบายนะนะ นะครับส่วนเรื่องของคุณอัจฉริยะก็ให้เขาตอบโต้เขาเอง นะครับอืมมีคนถามว่าทนายความผู้ต้องหา นะครับทนายความผู้ต้องหามีหมอมีอะไรต่างๆเป็นพยานช่วยเหลือผู้ต้องหาคดีฆ่าเด็ก ศาลจะรับฟังไหมศาลไม่รับฟังหรอกครับ ถ้าหมอเนี่ยเป็นเป็นหมอที่เป็นเพื่อนอะไรกับทาง ทางอ่าทางทนายความผู้ต้องหาเนี่ยมันก็ไม่มีน้ำหนักอยู่แล้วมันพวกเดียวกัน เพราะฉะนั้น หมอพวกนี้มันก็เป็นไง เวลาไปขึ้นศาลก็ต้องเบิกความเข้าข้างจำเลยนะเดี๋ยวนี้มันมี มีทั้งนักกฎหมายมีทั้งหมอไปรวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือจำเลยคดีฆาตกรรมคดีข่มขืนคดีอะไรต่างๆก็แปลกนะ นะเป็นหมอนะบางคนเป็นหมอนิติเวชแต่ไปตั้งกลุ่มตั้งอะไรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องหาแปลก มันก็ทำทำให้การทำงานของ เจ้าที่ตำรวจเนี่ยยุ่งยาก นะแล้วหมอพวกนี้เนี่ยนะเป็นทำงานเป็นเจ้าที่รัฐกินเงินเดือนภาษี แต่แบบไปตั้งกลุ่มรวมกับพวกทนายทนายนะช่วยเหลือผู้ต้องหาคดีฆาตกรรม คดีข่มขืนคดีอะไรต่างๆ แปลกอะแล้วตัวเองมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนิติเวชและเอาความรู้พวกนี้ไปช่วยผู้ต้องหากับจำเลย นะที่ถูกพนักงานสอบสวนแจ้งแจ้งข้อกล่าวหาทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นข้าราชการกินเงินเดือนภาษีดูแปลกนะ นะเท่าที่ทราบเนี่ยคุณอัจฉริยะก็เตรียมดำเนินคดีกับหมอนิติเวชเหล่านี้คือกินเงินเดือนภาษีเป็นข้าราชการ แต่กลับเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตรวจศพอะไรต่างๆเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ต้องหา ที่ถูกพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาคุณดูแล้วมันแปลกไหม คือเป็นเจ้าที่รัฐ กินเงินเดือนภาษีไปทำงานอยู่ในโรงพยาบาลที่เป็นของรัฐ แต่กลับไป ไปไปช่วยวิเคราะห์ ช่วยเหลือผู้ต้องหาคดีฆ่าฆ่าเด็กมั่ง นะอ่าคดีฆาตกรรมมั่งอะไรเงี้ยมัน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 ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็มีทนายความพวกนี้ก็ไปไปสนิทกับคนพวกนี้แล้วทำงานกันเป็นทีมเนี่ย มันแปลกนะ เป็นหมอนิติเวชทำงานโรงพยาบาลละ โรงพยาบาลของรัฐรับราชการแต่เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการตรวจศพไปช่วยเหลือผู้ต้องหา <coughs> คดีฆาตกรรม แล้วทำมาหลายคดีแล้วด้วยเราไปเดินสายออกทีวงทีวีก็มี เนี่ยคุณอัจฉริยะกำลังจะดำเนินคดีอยู่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ อีกไม่นานเดี๋ยวก็คงจะรู้ว่าเป็นใครกันบ้างมันแปลกนะเราเป็นข้าราชการกินเงินเดือนภาษี พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาผู้ต้องหาจำเลย ปรากฏมีหมอพวกนี้ไปร่วมมือกับพวกทนายความผู้ต้องหา นะ แล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ต้องหาที่ถูกพนักงานสอบสวนถูกรัฐแจ้งความ มันแปลกอะนะครับนี่ก็ฝากไว้ อืม นะครับมันมันแปลกนะ คือเราเป็นข้าราชการเป็นหมอนิติเวชมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศพชันสูตรเรากลับเอาความรู้ไปช่วยใครช่วยผู้ต้องหา ช่วยจำเลยคดีฆาตกรรม ทำให้ตำรวจทำงานยากขึ้นแล้วก็ ทำให้ ทนายผู้ต้องหาทนายจำเลยก็มาตีฝีปากออกทีวีตอบโต้หมอนิติเวชของ ฝ่ายตำรวจเออดูแปลกนะ <coughs> มันเลยเกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะเรารับราชการเนี่ยเราเป็นหมอเนี่ยเราทำแบบนี้มันสมควรไหม มันมันมันสมควรไหมที่เราจะทำแบบนั้นอันนี้สังคมก็ตั้งคำถามนะคนพวกนี้ นะมันสมควรไหมล่ะ มันก็ทำให้การทำงานเนี่ยเราจะเนี่ยผู้สูญเสียเนี่ยไม่ต้องอะไรอย่างแม่น้องชมพู่อย่างเงี้ย น้องชมพู่ตายเนี่ยเขาก็ทำงานยากตำรวจกว่าจะแจ้งข้อหาได้เพราะอะไรเพราะไอ้ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยไงมีหมอนิติเวช นะเป็นเพื่อนกับ นะทนายความผู้ต้องหาบ้างอะไรบ้างมันก็ยุ่งยากหมดก็โต้ทุกประเด็น <coughs> โต้เรื่องซิงโคตอน โต้เรื่องขนโต้เรื่อง ชันสูตรพลิกศพมันรู้ไปหมดไงเพราะอะไรมันมีหมอหมอนิติเวชซึ่งทำงานหน่วยโรงพยาบาลรัฐกลับไปช่วยผู้ต้องหา ซึ่งคุณอัจฉริยะก็ นะเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานว่า จะดำเนินการกับคนพวกนี้ได้อย่างไรมันแปลกนะ บางคนบอกเอ้าผู้ต้องหาก็มีเงินจ้างอ่ะ จ้างทนายยังไงก็ได้เก่งแค่ไหนก็ได้ จ้างหมอก็ได้อะไรเอ้ยมันจะกลายว่าเอ้ย เราไปฆ่าคนตายแล้วเรามีเงินจ้างทนายเก่งๆจ้างหมอนิติเวชที่ทำโรงงานที่ที่หมอนิติเวชที่เป็นข้าราชการในโรงพยาบาลของรัฐ เอามาช่วยให้เราหลุดคดี ถ้าเรามีเงินเนี่ยเราก็มีโอกาสหลุดคดี ได้ใช่หรือไม่นะอ่า อ่านะมันจะกลายเป็นยังไงแล้วมันจะเราจะจับคนร้ายได้ยังไงล่ะแบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่ เรื่องที่แปลกนะนี่ประเทศเรานะหรือมีเงินเราก็จ้างทนายไงก็ได้ ทนายเก่งๆบางคนก็ จะทำทุกอย่างเพื่อชนะคดีหรือไม่มะอย่าลืมว่ามีมีกรอบกติกามารยาทเรื่องจรรยาบรรณอยู่นะนะคนพวกนี้ก็ร่ำรวยไปหรือยังไงยังไงก็ไม่รู้นะนี่อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้ อืม ครับอ่านะฮะ ครับ อืมนะครับอืมเป็นเรื่องที่น่าคิดนะ อ่า เออนี่บ้านเมืองเราอะไรยังไงนะ นะครับ อ่าคุณอัจฉริยะก็เขาว่างเขาก็จะมาไลฟ์สดกับผมนะมานะหรือว่างเขาก็จะโฟนอินมานะครับ นะอ่าใครมีอะไรจะฝากไปถึงคุณอัจฉริยะก็ inbox เข้ามาได้นะ นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับอืม อืม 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 มีอะไรบ้างครับใครคำถงคำถามใครอยากถามอะไรก็ถามกันมาได้นะ เออมีวันนี้มีคนบอกว่าวันนี้อาจารย์พูดดีครับขอบคุณครับอืมผมก็สบายๆนะครับ นะก็ตรงไปตรงมาผมพูดนะ อืม อะไรวะเนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจไหมเนี่ยเอออืม วันนี้มีเรื่องอะไรนะครับ อืม สำนักข่าวอิสลาเปิดจดหมายลับแอสตราเซเนกา แอสตรา อ้างสาธารณสุขไทยเคยแจ้งต้องการแค่เดือนละสามล้านโดส เพิ่มให้เกือบสองเท่าแล้วอืม อันนี้ก็ เขามาตีแผ่นะครับลองเข้าไปดูนะ นะครับ ว่ามันจริงมันเท็จยังไงนะครับเนี่ยนะเปิดจดหมายลับแอสตรา อ้างสาธารณสุขไทยเคยแจ้งต้องการแค่เดือนละสามล้านโดสเท่านั้นเอง นะครับแต่ เพิ่มให้เกือบสองเท่าแล้วอ่านี่ลองเข้าไปดูนะ เขาก็แฉกันนะครับนะแต่ผมไม่ได้ยืนยันนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จนะครับไปดูกันนะครับ นะอืมสำนักข่าวอิสลานี่เชื่อถือได้เขาเป็นสำนักข่าวเรื่องทุจริตโดยเฉพาะเลย พี่น้องก็ลองเข้าไปดู แม่น้ำหนึ่งคดีถึงไหนแล้วครับก็ วันที่สามสิบสิงหาเนี่ยศาลจะไต่สวนว่า ฝ่าฝืนคำสั่งศาลเรื่อง นะชักชวนให้คนเล่นการพนันทางอ้อมหรือไม่ถ้ามีความผิดก็ติดคุกเลยนะครับแต่ถ้าไม่ได้ทำผิด แม่น้ำแม่น้ำหนึ่งก็รอดก็ดูกันต่อไปว่าเธอจะรอดไหม นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ เอ่อ อยากรู้เรื่องเยียวยาพื้นที่สีแดงเข้มโอ้ผมไม่มีความรู้เลยนะให้ไปถามยุคนดีกว่านะยุคนวิเศษสังนะ ลองลองถามนะครับอีซี่ยุคนนะเพื่อนผมเองครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยแถลงข่าวเมื่อห้าสิบเก้านาที บุกตรวจปาร์ตี้วันเกิดจับยี่สิบเอ็ดผู้ต้องหามั่วสุมเสพยาโอ้โหพวกนี้ไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรกับสังคมเลยพวกนี้ก็อยากจะฝาก ให้ศาลเนี่ยลงโทษสถานหนักอ่ะ ให้มันอยู่ในเรือนจำซะหน่อยอ่ะ สักสิบห้าวันก็ยังดีนะพวกนี้ดูมันไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยปาร์ตี้วันเกิดจับยี่สิบเอ็ดผู้ต้องหามั่วสุมเสพยาโอ้ย เนี่ยสน.ทองหล่อ ห้องพักโรงแรมในซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ด โรงแรมรู้เรื่องหรือเปล่าถ้ารู้แล้วโรงแรมรู้เรื่องก็สั่งปิดโรงแรมไปเลย เนี่ย เนี่ยดูดิครับเนี่ยแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังด้วยมั่วยาด้วยโอ้โห นะครับ เนี่ยเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ยผิดพรบโรคติดต่อเนี่ยครับหลายคนนะ มีทั้งยาเสพติดทั้งอะไรเนี่ยคนพวกนี้มันไม่ได้สำนึกเลยนะมั่วสุมกันเลยนะ นะเอาหนักๆหน่อยนะครับนี่ข่าวจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ เนี่ยครับดูเดี๋ยวมันไม่สนใจเลยปาร์ตี้วันเกิดเสพยาด้วยโอ้ยหนัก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 นะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลย อืม คนมาฉีดวัคซีนกันที่เดอะมอลล์นะครับงามวงวานข่าวหนึ่งชั่วโมงจากอีจันเนี่ยโอ้คนเยอะแยะเลยเนี่ยแน่นเลยเนี่ย เนี่ยเขาก็เลยตั้งคำถามว่าจะมาป้องกันหรือจะมากระจายโรคกันเนี่ย เบียดเสียดกันนั่นเลยเนี่ยจากเพจอีจันนะเนี่ย เนี่ยเขาเพิ่งโพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ย นะครับเนี่ยนะมันมันยังไงกันแน่เนี่ยเออ นะอืม นะครับอืม นะครับมันมันยังไงนะครับเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยไปไปไปทำอะไรเนี่ยเขาบอกอะไร นะโพสต์ภาพบรรยากาศไปฉีดวัคซีนที่เดอะมอลล์งามวงวาน คนนั่นเลยบางคนมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลยเนี่ยดูเนี่ยเบียดเสียดกันเลยเนี่ยตกลงจะจะมาป้องกันโรคกันหรือจะมากระจายโรคกันเนี่ยเขาตั้งคำถามเนี่ย อืมก็ดูกันต่อไปนะมีอะไรดีๆอาจารย์ก็จะเอามากันนะ